I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes
Location ของเราก็จะอยู่อำเภอเมืองครับทุกคน ห่างจากแมคโคร ห้า นาที ห่างจากเซ็นทรัลประมาณ ไม่เกิน สิบห้า นาทีครับผม ในราคาที่ทุกคนจับต้องได้
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday.
อยากฝาก โมเดิร์นทาวน์ไว้ ในอ้อมกอดอ้อมใจทุกคนด้วยครับ ดูครับ
Wrong with all the chemicals up in my
ดูจากข้างหน้าทะลุไปข้างหลังแล้วมันมันปลอดโปร่งมันสดชื่นมากเลยครับทุกคน ตีฝ้า มีไฟซ่อน สามารถเปิดปิดแยกไฟได้เหมือนกันครับ นี่
ช่องกลายพันธุ์สตูดิโอสวัสดีครับผม ก็ไม่ได้ลงคลิปมา หลายอาทิตย์แล้วครับเพื่อนๆ วันนี้ ฝนไม่ตก แดดออกดีมาก ก็มีโอกาส ว่าจะไป รีวิวบ้าน ในโครงการของ โมเดิร์นทาวน์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม location อำเภอเมือง บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง เราไปติดตามแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to run
ตรงนี้ก็เป็นแยกตาปานครับผม เลี้ยวขวาครับเพื่อนๆ
towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability.
ตรงนี้จะเป็นแยกบางใหญ่ครับทุกคน
Convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers.
เลี้ยวซ้าย มาครับ เจอสามแยกเห็นป้ายวัดโพธาวาสเลี้ยวซ้ายครับทุกคน ถนนเส้นนี้ก็คือถนนเส้นวัดโพแล้วครับผม เริ่มตั้งแต่ปากซอย สามสิบเจ็ด ของไซต์หน้างานของเราอยู่ที่ปากซอย สามสิบห้า ครับผม นี่ครับเพื่อนๆ ซอย สามสิบห้า วัดโพ เพื่อนๆ search หาดูใน Google Map ได้ครับผม เข้ามาเจอซอยแรกแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับเพื่อนๆ พอเลี้ยวซ้ายปุ๊บก็เห็น ไซหน้าฮันของเราครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวห้องที่ว่างอยู่ จำนวนสามห้องครับผม เดี๋ยวผมจะทำการรีวิวห้องที่ห้าก่อนครับ เป็นห้องริม
มาต่อครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่หน้าไซฮานแล้วครับทุกคน ถนนทางเข้านี้จะเป็น สี่เมตรถึงห้าเมตรครับผม ก็ผมจะให้เป็น หลังซ้ายมือเป็นหลังที่เก้าแล้วก็ขวามือถัดไปเรื่อยๆก็เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปเรื่อยๆครับทุกคน หลังที่แปดกับหลังที่เจ็ดหลังที่เจ็ดหลังที่แปดสองหลังนี้ว่างอยู่ครับทุกคน แล้วก็มา อีกหลังหนึ่งหลังริมเป็นหลังที่ห้า หลังนี้ก็ยังว่างอยู่เหมือนกันครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้ารีวิวบ้านหลังนี้ หลังที่ห้าเขาจะอยู่ริมกำแพงครับผม ในพื้นที่สามสิบ ตารางวานิดๆครับผม ด้านหน้ากว้างสี่เมตรแล้วก็ลึก ยี่สิบเจ็ด เมตรครับผม ไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน ว่าเป็นยังไงบ้าง พื้นที่ลงจอดรถนี้สี่เมตร คูณหกเมตรครับผม นี่ครับที่เราเห็นอยู่ สี่คูณหกนะทุกคน บ้านเลขที่ก็ สองหนึ่งหกทับสามศูนย์ครับเผื่อว่าใครดูแล้วชอบบ้านเลขที่ก็จัดไปครับ สองหกทับสามศูนย์ มาดูครับเข้ามาถึงปุ๊บ โอ้ทุกคน บอกได้เลยว่าโล่งแล้วก็เย็นสบายมากครับผม เป็นห้องโถงครับห้องแรก เนื้อที่ สี่เมตรคูณสี่เมตรครับห้องโถงห้องแรก มีไฟซ่อนที่ฝ้าด้วยครับทุกคน เดินเข้ามาอีกครับ ให้เขาเป็นห้องนอนหนึ่งครับผมห้องนี้ สามเมตรคูณสามเมตรห้าครับ ถัดมาเป็น ห้องนอนสองครับทุกคน ห้องนี้เป็นห้องนอนสอง บอกได้เลยว่าข้างในนี้เย็นแล้วก็ปลอดโปร่งสบายมาก มีหน้าต่างระบายอากาศด้วย แล้วก็ห้องน้ำครับทุกคน ห้องนอนสองจะมีห้องน้ำในตัว พื้นที่ สองเมตรคูณสองเมตรห้าครับ มาดูพื้นที่หลังบ้าน ห้องน้ำก็จะมีอีกหนึ่งห้องครับทุกคน ในพื้นที่สองเมตรคูณสองเมตรห้าเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นโซนหลังบ้าน โซนครัว โซนซักล้างตั้งแต่กำแพงที่ผมยืนไปแล้วก็จนถึงกำแพง นู่น ห้าเมตร ห้าเมตรห้าครับผม สี่เมตรคูณห้าเมตรห้า ก็หลังจากที่ให้เพื่อนๆดูคลิปวิดีโอแล้วก็ฝากเพื่อนๆ ติดตาม เพื่อนคนไหนที่ชอบดู หรือว่าถูกใจบ้านก็เข้ามาดูได้ครับผมที่ซอยวัดโพธิ์สามสิบห้าอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีใน ภายใต้ชื่อโครงการโมเดิร์นทาวน์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม ก็ภายในก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เป็นคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆรับชมครับผม ช่องกลายพันธุ์สตูดิโอขอบคุณมากครับผม ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube กดติดตามช่อง Facebook กดติดตามช่อง TikTok ด้วยครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ามีโอกาสดีๆก็จะมาไลฟ์สดให้เพื่อนๆชมอีกครับ เป็นอีกแนวทางเลือกสำหรับ ผู้ที่ กำลังหาบ้าน สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม ช่องกลายพันธุ์สตูดิโอสวัสดีครับ นี่ เจ็ดกับห้องที่แปดครับทุกคน สองหนึ่งหกทับสองแปด สองหนึ่งหกทับสองเจ็ด ก็พื้นที่ภายในก็ จะเหมือนกับห้องที่ผมรีวิวไว้เลยครับ แต่ว่า สองหลังนี้จะมีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตารางวานิดๆครับผม